สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า เพื่อนเพื่อนจ๋านะแฟนคลับยายพินทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้ฝนตกวันเช้าวันเสาร์เนาะเขาว่าจะมีตลาดนัดหลังอำเภอลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรี แต่ว่ายายพินไม่ได้ไปหรอกตื่นตั้งแต่ตี 4เตรียมจะไปตลาดนัดจะไปถ่ายรูปสวยๆมาให้เพื่อนๆดู แต่ว่าฝนตกไปไม่ได้นะจ๊ะเห็นไหม ขณะนี้ฝนยังไม่หยุดเลยนะจ๊ะที่ลพบุรีจ้ะ สำหรับเพื่อนๆชาวไร่ชาวนาชาวสวนทั้งหลายนะจ๊ะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองกันได้นะจ๊ะนะจ๊ะ ตอนนี้ยายพินจะบอกว่า ก่อนจะเข้าเรื่องบอนสีนะจ๊ะเดี๋ยวยายพินจะมาบอกว่า ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหม อันตรายที่สุดสำหรับชาวสวนชาวนาชาวไร่อย่างพวกเราก็คือ อะไร อะไรเอ่ยไม่มีปากแต่กัดเจ็บ อะไรเอ่ยไม่มีปากแต่กัดเจ็บถ้าใครก็ตอบถูกจะให้มะนาว1 ลูกจ้ะนี่จ้ะ เดี๋ยวนี้ยายพินจะมีอุปกรณ์ประกอบฉากมาด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่จ้ะ ยายพินเคยทำคลิปนี้และโด่งดังมาแล้วสมัยนู้นสมัยที่ยายพินเข้าวงการใหม่ๆคลิปนี้มีคนดูถึง 10,000 คนนะยายพินดีใจที่สุดเลย คลิปอะไรรู้ไหมเนี่ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะ ที่น่ากลัวที่สุดเลยคือน้ำกัดเท้าจ้ะเป็นโรคที่น่ากลัวมากน้ำจ้ะไม่มีปากแต่กัดเจ็บเนี่ยจ้ะก่อนทำสวนทำนาทำไร่ก่อนออกจากบ้านนะจ๊ะ อย่ามาว่ายายพินเล็บดำนะยายพินอยู่แต่กับสวนกับนานะจ๊ะ เช้าเนี่ยก่อนทำสวนนะก่อนเข้าสวนก่อนลุยน้ำนะจ๊ะทาไปก่อนเลยจ้ะมะนาวจ้ะ และตอนเย็นน่ะเลิกทำงานและอาบน้ำอาบท่าเสร็จเอาแอลกอฮอล์ล้างเลยจ้ะเช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ทาด้วยมะนาวอีกทีจ้ะรับรองจะไม่มีการกัดจ้ะเพื่อนๆที่หาเห็ดเก็บเห็ดทั้งหลายน้องนิชาจ๋า น้องนิชาอยู่ดูอยู่หรือเปล่าลูก ถ้าน้ำกัดนะจ๊ะนี่จ้ะ เนี่ยน้ำกัดเท้านะทาได้ทั้งขาจ้ะทาได้ทั้งหมดจ้ะ ทาได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ จ้าหลังจากดูแลสุขภาพตัวเองเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวยายพินจะพามาดูบอนอีกต้นหนึ่งจ้ะที่มีราคาแพงแพงถึงแพงมากจ้ะ ถึงจะไม่ใช่เป็นบอนในกระแสก็จริงแต่เป็นบอนในตำนานจ้ะ ยายพินถ่ายรูปให้ดูมีใครรู้ไหมเนี่ยว่าในกลุ่มนี้มีต้นอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรอ่ะ ทุกคนทายถูกกันไหม ยายพินน่ะให้ดูคนละทียายพินก็ทายไม่ถูกจ้ะว่าไอ้นี้คือต้นอะไร มันเหมือนมากจ้ะ เหมือนกันมากเหมือนมากเหมือนแพะกับแกะอะจ้ะ จริง เหมือนกันจนแยะไม่ออกหรือแยกไม่ออกจ้ะ จะแยกหรือจะแยะยังไงก็ แต่ถ้าเกิดมาวางคู่กันอย่างเงี้ยแล้วมันส่องดูทีละเม็ดทีละเม็ดเนี่ยคือทายถูกจ้ะแต่ถ้าเกิดเอามาตั้งถ้าเอารูปให้ดูแบบ ถ้าเอารูปมาเราอาจจะยืนยันได้แต่ถ้าเกิดเราไปเจอแต่ละสถานที่น่ะเราอาจจะทายไม่ถูกจ้ะ อาจจะซื้อผิดในราคาที่สูงจ้ะ มาเข้าเรื่องกันสักทีเนาะ เนี่ยยายพินเห็นเขาขายกันบ่อยเพื่อนๆยายพินที่เข้ามาหายายพินซื้อหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนมาในราคาถูกเนี่ยถ้าประเภทนี้เนี่ยจ้ะเขาก็บอกอย่างเงี้ยหนุมานหาว เห็นไหมแต่อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะอันนี้คือบ่อเงินนะจ๊ะ นี่จ้ะอันนี้คือบ่อเงินสะดือแดงๆอย่างนี้คือบ่อเงิน 100% เต็ม บ่อเงินเนี่ยจะถูกปลอมมาเป็นหนุมานขาหาวตอนที่ว่าเป็น baby baby หนุมานหาว baby baby คือแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวยายพินเอาให้ดูเนาะ ดูใกล้ๆดูกันแบบจะๆไปเลยจ้ะ ฝนมันตกเนาะยายพินก็เลยว่า ไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวมาตั้งให้ดูใกล้เนี่ยจ้ะ นี่นะ ตอนเล็กๆเนี่ย ตอนเป็นเด็กเพิ่งตัดสายสะดือจ้ะเนี่ยเห็นไหม หนุมานหาวจะไม่มีอะไรเลยนะจ๊ะคือขาวเฉยๆจ้ะ ขาวๆเขียวๆแต่บ่อเงินจะมีสะดือสีแดง และพอใบหลายๆใบขึ้นมาหลายใบขึ้นมาหน่อยหนุมานหาวจะมาเป็นอย่างนี้จ้ะ มีจุดนิดๆจุดแดงๆเนี่ยจ้ะ เห็นไหมมีนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางจ้ะ ลักษณะใบอะไรคล้ายกันจ้ะแต่อันนี้จะแข็งกว่าหน่อยบ่อเงินจะมีลักษณะใบแข็งกว่านิดหน่อย แล้วพอโตปุ๊บ พอหนุมานหาวโตปุ๊บเอาอะไรมาปลอมขายเป็นหนุมานหาวกันดีละตอนนี้ ที่ทุกคนเจอบ่อยก็คือนี่จ้ะ เจ้าหงสุวรรณเนี่ย เอามาปลอมเป็นหนุมานหาวทำไมปลอมได้ กันเนี่ยนี่หงสุวรรณนะจ๊ะแล้วนี่ใบหนุมานหาวตอนแก่ เห็นไหม ตีคู่กันมาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เพื่อนจะแยกออกไหมล่ะจ๊ะ เหมือนกันอย่างกับแกะเลยเห็นไหม เหมือนกันอย่างกับแกะกับแกะเลย แต่หนุไอเนี่ยหงสุวรรณน่ะเขาจะมีเนี่ย ไส้ชมพูตรงนี้ใช่ไหม เห็นไหมจ๊ะ หนุมานหาว ฉันก็มีจ้ะชมพูตรงเนี้ย แต่ชมพูไม่เหมือนกันจ้ะ แต่ที่ว่ารายละเอียดสุดคืออะไรรู้ป่ะ ที่จะสังเกตง่ายๆ คือเนี่ย หนุมานหาวจะกระดูกสีขาวจ้ะ เห็นไหม กระดูกขาวอมเขียว แต่ หงสุวรรณก็ขาว แต่ขาวไม่เหมือนกันจ้ะขาวคนละขาวกันจ้ะ แต่จะมีส่วนคล้ายกันมากจ้ะ และใบหนุมานหาวจะบางกว่าหงสุวรรณจ้ะ แต่เราต้องหยิบมาออกเลยออกมาเลยเนี่ยออกมาให้ห่างออกมาให้ชัดเจนเราจะได้ดูกันแบบแจ่มแจ่มแจ้งๆเลยว่ามันแยกยังไงนี่จ้ะ หนุมานหาวเนี่ยกระดูกขาวโป๊ะ หงสุวรรณกระดูกเขียวจ้ะ ง่ายๆนะจ๊ะ จ้ะ เป็นเรื่องง่ายๆนะจ๊ะ โอ้โห นี่จ้ะ แค่อยากบอกเพื่อนๆไว้จ้ะแล้วถามว่าฝนตกอย่างนี้บอนสีมีอันตรายไหมไม่มีจ้ะ บอนสีที่เขาเคยอยู่แดดร้อยฝนร้อยแล้วเขาจะอยู่ได้จ้ะ ง่ายๆเลยนะจ๊ะ ถ้าแดดร้อยฝนร้อยเขาอยู่ได้อย่างสบายจ้ะ แต่ถ้าบอนที่เราเคยเลี้ยงในตู้แล้วเราออกมาปุ๊บโดนฝนเลยเป็นไรไหมเป็นจ้ะ เขาก็จะบอบช้ำนิดๆแต่เดี๋ยวเขาก็ตั้งหลักได้จ้ะหลักของบอนสีแล้วเขาอยู่ได้น้ำท่วมอย่างนี้อยู่ได้ไหมอยู่ได้เนี่ย แต่ไม่ใช่ท่วมมิดยอดนะจ๊ะ ท่วมพอประมาณเล็กน้อยถึงปานกลางอะจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ เห็นไหม ถึงอากาศจะเปลี่ยนแปลงบอนสีเขาก็อยู่ได้จ้ะ